สวัสดีค่ะ คุณยายตุ้มนะ ไปเก็บชะอมมา เกิดไอเดียเลย แล้วยายซื้อไก่มาไว้ตัวหนึ่ง ยายก็ไปเจอ เกิดไอเดียทำอ่อมไก่ อ่อมไก่บ้านเฮา มีผักอีตู่ ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ยายจะใส่อะไรวะ <laughs> อะไรนะ <laughs> ไอ้มะระนะ ใบมะระขี้นกนะ ยอดมะระนะ ยายก็ไปเก็บมา ก็มีชะอม ข้าม ต้นหอมค่ะ มันเป็นหัวแล้วก็มาใส่สามต้นนะ แล้วก็ตะไคร้ยายก็ไปตัดมาจากสวนเลย ก็จะมี โอ้ย แมลงวัน ขออภัยนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะ กระเทียม หอมแดง แล้วก็พริกแห้งนะ ที่ยายจะตำมาคั่วใส่ไก่ก่อน แล้วก็ถึงให้หอมก่อนนะ ถึงใส่น้ำ แล้วก็ชิมรสให้เข้าที่เข้าทางก่อน แล้วก็ถึงลงหอม ลงพริก นี่พริกดิบนี่ยายไปเก็บมานี่ก็คือยายจะใส่ทีหลังนะ ใส่ก่อน แล้วก็มาตามด้วยชะอม แล้วต้นหอม แล้วก็ใบมะระขี้นกนะคะ แล้วก็ผักอีตู่เรา ใบแมงลัก เอาใบ <laughs> ผักอีตู่แมงลักคนไทยเรานะ ไก่ยายก็สับเอาครึ่งตัวเลย ยายซื้อมา ยายซื้อมาตัวหนึ่ง กะว่าจะให้น้องต้มใส่มะขามอ่อนใช่ไหม <laughs> เกิดไอเดีย ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวยายทำเสร็จแล้วยายจะมานำเสนอนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ